เอาละค่ะก็สวัสดีนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันนะคะ คลิปในวันนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากๆค่ะ เพราะว่าแอดมินได้รวบรวม ยี่สิบ อันดับเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอด ที่เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะคะ ที่คนนิยมเล่นที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า มาฝากกันนั่นเอง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปิดเทอมนะคะ แล้วก็ช่วงวันหยุดยาว เพื่อนๆสามารถเอาเกมทั้ง ยี่สิบ อันดับไปเล่นออนไลน์กับเพื่อนกันได้เลยนะ เช่นเดิมก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาตัวคลิปกันนั้นก็ฝากเพื่อนนะคะ เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการ support ช่องของเรากันแล้วนะคะ เอาละเราไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปรับชมในตัวคลิปกันเลยค่ะ เริ่มกันด้วยที่อันดับแรกนะคะ จะมีชื่อว่า Lightus เกมนี้เป็นเกมแนว Simulation ที่ผสมผสาน อาร์ พี จี ในรูปแบบ Open World ภาพสุดแฟนตาซีนะคะ โดยตัวเกมนั้นก็จะมาพร้อมกับการให้เราได้สร้างตัวละครในแบบฉบับของตัวเอง ออกไปสร้างโลกใหม่ตามจินตนาการ ซึ่งในด้าน gameplay นะคะ ก็จะมีทั้งการให้สร้างบ้าน craft ของหาวัตถุดิบต่อตีกับพวกเรา monster แถมก็ยังสามารถนำ monster นะคะจับมาทำเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้เช่นเดียวกัน รวมถึงตัวเกมนั้นก็ยังมีพวก quest ภารกิจและก็อื่นให้ได้ทำกัน ให้เราได้เล่นเพลินๆทั้งวันกันเลยนะคะ หากสนใจสามารถดาวน์โหลดไปเล่นออนไลน์กับเพื่อนกันได้เลยค่ะ
सत्तावन लेवल का वही वाला Griffin. But and फिर मैं दूसरे।
เกมอันดับ สอง Last Island of Survival เกมนี้นะคะจะเป็นเกมมือถือแนว Multiplayer Online Survival ที่ผู้เล่นนะคะต้องเอาชีวิตรอดใน สิบห้า วันสุดท้าย บนเกาะรกร้างที่ว่างเปล่า ร่วมกับผู้เล่นออนไลน์คนอื่นอีกมากกว่า หนึ่งร้อย คนค่ะ โดยผู้เล่นทุกคนนะคะต้องแข่งแย่งวัตถุดิบ หาอาหาร ผลิตชุด สร้างบ้าน craft อาวุธ แล้วก็ไล่ปล้นสะดมเพื่อชิงสิ่งของจากผู้เล่นคนอื่น โดยผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนะคะ ถึงจะอยู่รอดไปได้ แล้วหากถ้าเราตายในเกมนี้นะคะ บอกเลยว่าสิ่งของทั้งหมดที่เราเก็บได้นะคะ หรือว่าหามาได้นั้นอาจจะถูกผู้เล่นคนอื่นนะคะ ขโมยไปได้นั่นเอง เราจึงจำเป็นต้องมีเพื่อนๆนะคะ หรือว่า clan มาช่วยในการสร้างบ้าน หาวัตถุดิบ craft อาวุธ แล้วก็ช่วยกันออกล่าบ้านได้แล้วค่ะ ก็ใครที่สนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะคะ เกมที่ สาม กันแล้วนะคะ ชื่อว่า Last Day on Earth เกมนี้เป็นอีกเกมนะคะที่ให้ผู้เล่นได้สัมผัสการเอาตัวรอดในแบบได้สมจริงกันเลยทีเดียว ทั้งจากอุปสรรคต่างๆ ซอมบี้ ความหิวโหยแล้วก็มนุษย์ด้วยกันเอง แม้ตัวเกมจะเป็นแนวเอาชีวิตรอดนะคะ แต่เกมนี้ก็เน้นบู๊กับซอมบี้มากกว่า ซึ่งมีทั้งบอส มีทั้งคน ภาพกราฟิกก็เป็นสามมิติทำให้ได้ความสมจริงมากยิ่งขึ้น แถมก็ยัง craft ของอะไรก็ได้เยอะกว่า ไม่ว่าจะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์ ปืน แถมยังมา craft ค่อนข้างง่ายอีกด้วยนะคะ และตัวเกมนี้ก็ยังมีโหมดออนไลน์ที่สามารถตั้ง clan หรือว่าร่วมกลุ่มกันไปสู้ได้ หากว่าสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยค่ะ อันดับ สี่ Garena Undawn เกมนี้เป็นเกมแนว Survival อาร์ พี จี ในสไตล์ Open World ที่เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอด แล้วก็ภัยอันตรายรอบตัวนะคะ นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีพวกให้เราได้ทำภารกิจ แล้วก็สำรวจโลกกว้าง เพื่อหาไอเทมมาใช้ประทังชีวิต เป็นเกมที่มาพร้อมด้วยระบบนะคะ แล้วก็กราฟิกที่มีคุณภาพสูงมากๆนะ การต่อสู้มาในสไตล์ Action Shooting ที่เราต้องถือปืนเข้ายิงศัตรูตรงหน้าให้สิ้นซากพร้อมกันนั้นเราก็ต้องกลิ้งหลบจากการโจมตีของศัตรูโดยการใช้ไอเทมนะคะ แล้วก็ทักษะเฉพาะตัว เพื่อเพิ่มความได้เปรียบในการต่อสู้ค่ะ แน่นอนว่าตัวเกมนั้นก็จะมีโหมดออนไลน์นะคะ ที่สามารถชวนผู้เล่นคนอื่นหรือว่าเพื่อนมาร่วมเล่นด้วยกันได้นะ ใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ อันดับ ห้า Tomorrow เกมนี้เป็นเกมออนไลน์แนวเอาชีวิตรอดนะคะ โลกหลังหายนะ ที่ผู้เล่นนั้นจะได้เผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้ มอนสเตอร์ และก็กลุ่มศัตรูอื่น ตัวเกมนะคะก็ไม่ใช่แค่เกมยิงเอาชีวิตรอดทั่วไป แต่เราต้องสร้างพันธมิตรกับผู้เล่นคนอื่นเพื่อทำภารกิจร่วมกัน แบ่งปันทรัพยากร และก็เอาชีวิตรอดไปด้วยกัน หรือว่าจะเข้าสู่โหมด พี วี พี เพื่อประลองฝีมือกับผู้เล่นคนอื่น รวมไปถึงตัวเกมนี้ก็มาพร้อมด้วยระบบ craft item อันแสนลึกซึ้ง ก็จะเป็นหัวใจสำคัญในการเอาชีวิตรอด เพื่อนๆสามารถ craft ทุกอย่างได้ ตั้งแต่อาวุธ ปืน ไปจนถึงอุปกรณ์เอาชีวิตรอดได้ค่ะ ถ้าสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะ
Need more parts for this radio.
เราต้องซ่อมมันนะ
อันดับ หก กับเกม Ark Ultimate Mobile Edition เกมนี้เป็นเกม Action Survival ที่เราจะได้ออกผจญภัยเอาตัวรอดในโลกอันแสนกว้างใหญ่ เพื่อฟาร์มทรัพยากรธรรมชาติ มาสร้างไอเทมใช้งาน และก็ที่อยู่อาศัยค่ะ แน่นอนว่าในตัวเกมนี้เราจะได้พบปะกับเหล่าไดโนเสาร์สุดเท่ พร้อมกับจับมาฝึกเพื่อสร้างไดโนเสาร์สุดแกร่งในสไตล์เรา ออกสำรวจพื้นที่สุดลึกลับที่เต็มไปด้วยอันตราย แล้วก็เก็บข้อมูลคอลเลคชันทั้งหมดในเกมนี้ให้ครบให้ได้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวเกมนี้มาพร้อมด้วยโหมดแบบ multiplayer ที่สามารถชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้นะคะ โดยแผนที่ในตัวเกมนี้ก็จะเป็นดั้งเดิมของ ARK กันเลย ใครชอบเกมเอาชีวิตรอดยังไม่เคยเล่นตัวเกมนี้ต้องไปลองกันแล้วนะคะ ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ เกมอันดับ เจ็ด กับเกม Ark Survival Island เกมนี้เป็นเกมที่เราจะเอาชีวิตรอดบนเกาะที่ถูกทอดทิ้ง โดยภัยอันตรายอาจฟุดฟิตเข้ามาทุกที่ทุกมุม รวมถึงอากาศที่หนาวเย็น ความหิว สัตว์เข้าทำร้าย และก็พวกศัตรูผู้เล่นคนอื่นนะคะ ก่อนอื่นเลยเรานะคะต้องทำการสะสมทรัพยากร สร้างเครื่องมือเพื่อช่วยในการเอาชีวิตรอดของเรา ถัดมาเราก็ต้องสร้างที่อยู่แล้วก็สร้างเครื่องแต่งกาย เพื่อปกป้องตัวเราจากสิ่งแวดล้อม ในที่สุดเราก็ต้องสร้างอาวุธล่าสัตว์และก็หาอาหารเพื่อเอาชีวิตรอด แน่นอนว่าตัวเกมก็มีโหมดออนไลน์นะคะ ซึ่งอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันเลยนะ ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ อันดับ แปด กับเกม Gold and Glory เกมนี้เป็นเกมแอคชั่นในสไตล์ พี วี พี พี วี อี นะคะ เล่นเพลินๆโดยตัวเกมก็จะมี key หลักนะคะ คือการให้เราหาห้อง ลง dungeon ไปหาสมบัติ แล้วก็นำกลับออกมาให้ได้ผ่านประตูวาร์ปเพื่อพึงพอใจ แล้วก็จะมีพวกอุปสรรคศัตรูทั้งแบบ เอ็น พี ซี หรือว่านักล่า player คนอื่น ตัวเป็นๆแบบ real time เลยนะ โดยที่ตัวเกมนะคะจะมาพร้อมด้วยอาชีพให้เราได้เลือกใช้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Warrior Ranger Sage Wizard Rogue เป็นต้นค่ะ แต่เพื่อนๆต้องระวังเอาไว้ให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าในตัวเกมนี้ตัวละครของเราตาย ไอเทมที่เก็บมาก็จะหายหมดตัว ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปสัมผัสกันดูได้นะคะ อันดับ เก้า Bed Wars เกมนี้เป็นเกมแห่งการสำรวจและก็การสร้างเอาชีวิตรอดเข้าด้วยกันนะคะ ที่ตัวเกมนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Minecraft ซึ่งภายในเกมเพื่อนๆนะคะต้องสร้างเตียงแล้วก็ปกป้องมันจากการทำลายของผู้เล่นคนอื่น ในขณะเดียวกันก็ต้องพยายามทำลายเตียงของฝ่ายตรงข้ามด้วย ในตอนเริ่มต้นของเกมนะคะ ก็จะมีจำนวนผู้เล่นออนไลน์ถึง สิบหก คน ซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มก็ต้องไปที่เกาะ ซึ่งคล้ายกับโลกของ Minecraft มากๆ โดยบนเกาะนั้นเราสามารถเก็บทรัพยากรต่างๆ และก็ค้นหาสถานที่ที่มีของมีค่า แล้วก็ใช้มันเพื่อสร้างเกาะ ซึ่งบนเกาะนะคะก็ต้องพยายามซ่อนเตียงทั้งหมดเอาไว้ให้ได้ และเมื่อถึงเวลาก็สามารถสร้างสะพานเพื่อไปยังเกาะผู้เล่นคนอื่น แล้วก็ทำลายเตียงของพวกเขาให้ได้ค่ะ รูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้นะคะ หากใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ เกมอันดับ สิบ ชื่อว่า The Outlands ทู เกมนี้เป็นเกม Action Survival แผนที่แบบ Open World ที่ตัวเกมนั้นก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Unturned ที่ผู้เล่นนะคะจะได้รับบทบาทเป็นตัวละครเหลี่ยมๆ สร้างห้องเล่นแบบออนไลน์กับเพื่อน ออกเอาตัวรอดจากเหล่าซอมบี้ ฟาร์มของ craft ไอเทม แต่งตัวละครและก็อื่นมากมาย ในเกมนี้ก็จะมีพวก stamina สุขภาพนะคะ ความหิว ความกระหาย ก็เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะคะ และพวกซอมบี้ก็มีหลากหลายประเภทมากๆ อีกทั้งยังสามารถสร้าง clan เพื่อรวมตัวเพื่อนๆนะคะ มาช่วยเอาชีวิตรอดในตัวเกมกันได้เลยค่ะ ก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะคะ เกมที่ สิบเอ็ด Frostborn เกมนี้เป็นเกม อาร์ พี จี เอาตัวรอดจากมุมมองจากด้านบน ก็มาพร้อมด้วยธีมไวกิ้งนะคะ แน่นอนว่ามาจากผู้พัฒนา Last Day on Earth และใช่แล้ว มันคือการเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่นะคะ โดยการเพิ่มการขัดเกลา และก็โหมดผู้เล่นหลายคนจริงๆ ซึ่งหมายความว่าตัวเกมจะมีทั้งโหมด พี วี อี และก็ พี วี พี ค่ะ หลักๆเราก็ต้องหาพวกทรัพยากรนะคะ หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือมาประดิษฐ์อาวุธ ในการเอาชีวิตรอด รูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ อีกหนึ่งตัวเกมที่มีความคล้ายกับเกมก่อนหน้านี้นะคะ ชื่อว่า Mutiny Pirate Survival เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่เต็มไปด้วยแอคชั่นและก็การผจญภัย ซึ่งในตัวเกมนี้นะคะ เราจะถูกทรยศโดยลูกเรือ และเราต้องพบว่าตัวเองติดอยู่บนเกาะที่เปลี่ยว แล้วก็ต้องเอาชีวิตรอดจากความกระหายและความหิวโหย ต่อสู้กับสัตว์ป่าป้องกันโจรสลัด และก็สร้างลูกเรือเพื่อปกครองทะเลแคริบเบียน ด้วยการเป็นโจรสลัดที่น่ากลัวที่สุด โดยเรานั้นนะคะจะต้องสร้างที่พักพิงของเกาะที่มีป้อมปราการ รวบรวมทรัพยากร ประดิษฐ์อาวุธ ส่วนที่เหลือก็จะเหมือนกับเกมเอาชีวิตรอดทั่วๆไปเลยค่ะ ก็สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะ อันดับที่ สิบสาม Wasteland Survival เกมนี้เป็นเกม Last Day on Earth นะคะ ในเวอร์ชันตะวันตกที่ดัดแปลงมาจากเกม Last Day on Earth ซึ่งเกมเนี่ยค่ะก็ได้การปรับแต่งอย่างดีเยี่ยมในทุกๆด้านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มโหมดผู้เล่นหลายคนให้กับเกม โดยรวมแล้วถือเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ยอดเยี่ยม โดยเราก็ต้องรวบรวมทรัพยากร สร้างบ้าน อุปกรณ์ อาวุธ แล้วก็เอาชีวิตรอดให้นานที่สุดนะคะ ถ้าชอบเกมเอาชีวิตรอดในสไตล์นี้เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดไปติดมือถือกันไว้ได้เลยค่ะ เกมอันดับที่ สิบสี่ Lost in Blue เกมนี้เป็นเกมมือถือแอคชั่นเอาชีวิตรอดกราฟิกสมจริง ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของพวกเอาชีวิตรอดที่ต้องมาติดเกาะร้าง เพื่อเขาต้องสะสมทรัพยากร เพื่อ craft อาวุธแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ สร้างบ้านเอาชีวิตรอดภายใต้ความโหดร้าย และก็อันตรายนานานะคะ แน่นอนว่าตัวเกมนั้นก็จะมีโหมด multiplayer ที่ในการเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างนะคะ เราต้องผูกมิตรเพื่อต่อสู้กับศัตรูและก็สะสมทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด อัปเกรดตัวละครนะคะเพื่อให้อยู่นานที่สุด และสุดท้ายนี้ก็คือจะมีทั้งโหมด พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ให้เลือกเล่นกันด้วยนะ ถ้าชอบดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ เกมที่ สิบห้า Raft Survival Multiplayer เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะคะที่เราต้องเอาตัวรอดทางกลางทะเลให้ได้ โดยที่ต้องสร้างแพตัวเองให้ขยายใหญ่ขึ้น เป็นเกมแนว Sandbox นะคะที่ผสมผสานกับเกม Survival ที่คนเล่นก็จะมีอิสระในการต่อแพของตัวเองให้ออกมาอย่างไรก็ได้ นอกจากนี้นะคะ ตัวเกมก็ยังมีระบบเกาะที่เพื่อนสามารถว่ายน้ำไปยังเกาะเพื่อเอาของต่างๆ เช่นพวกกล่อง แถมก็ยังสามารถไปล่าซอมบี้นะคะที่อยู่บนเกาะได้ด้วย แต่ทั้งนี้เกาะก็แค่จุดไปเอาของไม่ใช่พื้นที่ที่เพื่อนๆสามารถไปสร้างอะไรได้นะคะ เรียกได้ว่าแค่ไปเอาของแล้วก็กลับนั่นเอง ก็จะมีโหมดออนไลน์ให้ชวนเพื่อนมาร่วมผจญภัยเอาชีวิตรอดไปด้วยกันได้ หากใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะคะ อันดับที่ สิบหก Just Survive Multiplayer เกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบผู้เล่นหลายคนออนไลน์สุดตื่นเต้น ที่เราจะได้อยู่บนเกาะร้างนะคะ ต่อสู้กับความหิวโหย การขาดน้ำ แล้วก็พวกซอมบี้ที่กระหายเลือด เราต้องเอาชีวิตรอดนะคะในโลกที่โหดร้ายนี้ ด้วยความสัมพันธ์นะคะในการสร้างพันธมิตร สร้างโครงสร้าง ประดิษฐ์อาวุธ แล้วก็สำรวจโลกอันกว้างใหญ่นะคะ ตัวเกมนี้ก็จะเป็นค่ายเดียวกับเกม Outside Survival บอกเลยว่ามันมากๆ ไปชวนเพื่อนมาร่วมเล่นด้วยกันได้เลยค่ะ เกมที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ ชื่อว่า Life After เกมนี้เป็นเกมแอคชั่นเอาชีวิตรอดแบบสามมิติ ที่ผู้เล่นแต่ละคนก็จะเป็นหนึ่งในผู้เอาชีวิตรอด โลกหลังหายนะซอมบี้ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือรวบรวมทรัพยากร สร้างที่พักพิง สร้างกำแพงป้องกัน ร่วมมือกับผู้เอาชีวิตรอดคนอื่นๆ ถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดนะคะ ที่มีภาพกราฟิกที่สวยงามแบบนี้ บอกเลยว่าตัวเกมนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ แถมยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะ เรื่องราว หรือว่า story ให้เราได้ติดตามกันด้วยนะ ถ้าชอบก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ เกมที่ สิบแปด Obsession Iteros เกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดอินดี้นะคะ แนวซอมบี้แล้วก็แนว sandbox เข้าด้วยกัน ซึ่งก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลายเกมมากๆ ไม่ว่าจะเป็น DayZ Stalker หรือว่า Tarkov นะคะ ก็มาพร้อมด้วยองค์ประกอบเอาชีวิตรอดสยองขวัญภายในเกมนั้นเราก็ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด โดยต้องต่อสู้กับฝูงซอมบี้ และก็กลุ่มที่ไม่เป็นพันธมิตรเพียงลำพัง หรือว่าจะเอาโหมดออนไลน์นะคะ แบบผู้เล่นหลายคนที่สามารถชวนเพื่อนๆมาร่วมเอาชีวิตรอดไปด้วยกันได้ค่ะ ถ้าชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะคะ เกมอันดับที่ สิบเก้า กับเกม Earth Revival จะเป็นเกม MMORPG นะคะในธีมไซไฟที่เราต้องออกเดินทางกำจัดเหล่าเอเลี่ยน เพื่อนำโลกอันแสนสวยงามกลับคืนมา โดยจุดเด่นของเกมนี้ก็คือกราฟิกสามมิติสุดอลังการ ที่สวยมากๆในทุกๆมิติ gameplay ก็สุดแจ่มนะคะ ที่เราต้องผสมผสาน life skill ต่างๆเข้าด้วยกัน เพื่อเอาตัวรอดจากโลกสุดอันตราย การต่อสู้นั้นมาในสไตล์ action shooting สุดมัน ที่มาพร้อมกับสารพัดอาวุธสุดทันสมัย สภาพอากาศหลากหลายที่มาพร้อมกับช่วงเวลากลางวันกลางคืนสุด real และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือระบบ multiplayer ที่เราได้ออกไปตะลุยกับเพื่อนจากทั่วโลกได้ค่ะ หากสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ
Ryan, what happened? Glad you made it. You injured?
What about the others?
แล้วก็มาถึงอันดับที่ ยี่สิบ ของเรานะคะ กับเกมที่มีชื่อว่า Angel Dust เกมนี้เป็นเกมผจญภัยสุดมหัศจรรย์ที่จะพาเพื่อนๆไปสู่โลกที่ไม่มีที่สิ้นสุด ภายในเกมนั้นก็จะมีหลากหลายอาชีพหรือว่าหลากหลายเอ่อคลาสให้เราได้เลือกเล่นกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างก่อสร้าง นักสู้ นักสอดแนมหรือว่าแม่มด ซึ่งรูปแบบการเล่นจะคล้ายกับ Minecraft มากๆนะคะ ที่เพื่อนๆจะได้ขุดบล็อกขุดทรัพยากรนั้นตามมาครับ เพื่อสร้างบ้านหรือว่าสร้างอุปกรณ์ในการเอาชีวิตรอดต่อไปค่ะ นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีโหมดออนไลน์ที่เล่นสุดๆได้ถึง สี่ คนร่วมเอาชีวิตรอดไปด้วยกันได้นะคะ ดูตัวอย่างเกมแล้วรู้สึกน่าสนใจก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเล่นกันดูได้เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ ยี่สิบ อันดับเกมเอาชีวิตรอดที่เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้เกมติดไม้ติดมือไปเล่นกันนะคะ แล้วหากชื่นชอบให้แอดมินทำคลิปแนวนี้ออกมาบ่อยๆหรือว่าชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม เพียงเท่านี้ก็ถือเป็นการ support นะคะ ให้กำลังใจแอดมินกันแล้วนะ จะได้นำคลิปหรือว่าเกมดีๆมาฝากทุกคนกันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ในวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมากๆ ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ